สวัสดีช่วงวันหยุด ระหว่างวันเสาร์ที่ 21 กันยายน 2567 ถึงวันอาทิตย์ที่ 22 กันยายน 2567 สวัสดีเพื่อนๆ เทรดเดอร์และนักลงทุนในหุ้น ตลอดจนทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง การส่องกราฟหุ้นและข้อมูลพื้นฐาน fundamental ของหุ้นรายตัว ข้อมูลที่ปรากฏในช่อง YouTube มีบันทึกโดยละเอียดอยู่ใน Facebook กลุ่มส่วนตัวป๋าเนตรเทรดหุ้นและเหรียญ cryptocurrencies โดยทุกท่านสามารถเข้าไปส่องดูได้ ทั้งนี้โดยกดลิงก์เข้ากลุ่ม ซึ่งอยู่ใต้คลิปวิดีโอทุกคลิป หากท่านใดชอบคลิปวิดีโอ สามารถกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Follow กันได้นะครับ จะได้ไม่พลาดการรับชมเมื่อมีคลิปวิดีโอใหม่ๆ ออกมาเผยแพร่นำเสนอสู่สาธารณะ สำหรับในช่วงนี้ เราจะไปอัปเดต ดัชนีตลาดหลักทรัพย์ และ Set Index ก่อนที่จะไปส่องกราฟหุ้น และข้อมูลพื้นฐาน Fundamental ของหุ้นรายตัวกันนะครับ สรุปข้อมูล Set Index ซึ่งเป็นข้อมูล Set Index ประจำวันศุกร์ที่ 20 กันยายน 2567 เซ็ตปิดไปที่ 1,451.69 จุด ปิดติดลบไป 3.15 จุด คิดเป็นติดลบ 0.22% มูลค่าซื้อขายสุทธิ 67,537.63 ล้านบาท นักลงทุนรายย่อยในประเทศยังคงเทขายทำกำไรออกมา โดยมีนักลงทุนต่างประเทศ บัญชีบริษัทหลักทรัพย์และสถาบัน เป็นฝ่ายซื้อ โดยสรุปยอดซื้อขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ สิ้นสุดวันที่ 20 กันยายน 2567 รายย่อยเทขาย 2,089.44 ล้านบาท ต่างชาติซื้อ 1,399.32 ล้านบาท กองทุนซื้อ 614.43 ล้านบาท และโบรกเกอร์ซื้อ 75.68 ล้านบาท ทั้งนี้เป็นการซื้อขายผ่านโปรแกรมเทรดดิ้ง 44.34% โดยมีหุ้นส่วนใหญ่อยู่ในกลุ่มซื้อสุทธิ โดยมีเพียงหุ้น 2 ตัว อยู่ทางฝั่งขาย ได้แก่หุ้น TMI และ EGATIF หุ้นที่มีมูลค่าซื้อขายมากที่สุด ได้แก่หุ้นบ้านปู ราคาพุ่งร้อนแรง ปิดบวกไป 85 สตางค์ ขึ้นมายืนที่ราคา 7 บาท 40 สตางค์ มูลค่าซื้อขายผ่านโปรแกรมเทรดดิ้ง 1,220 ล้านบาท รองลงมาได้แก่หุ้น RCL และ PSL ซื้อขายกันที่ 188 ล้านบาท และ 118 ล้านบาทตามลำดับ ในภาพรวมของตลาดหลักทรัพย์ หุ้นบ้านปูซื้อขายกันมากที่สุด มีมูลค่าซื้อขาย 3,891 ล้านบาท ปิดราคาบวกไป 12% รองลงมาได้แก่หุ้น BDMS ซื้อขายกันที่ 3,577 ล้านบาท ราคาบวก 50 สตางค์ ขึ้นมายืนราคาที่ 30 บาท 50 สตางค์ โดยมีหุ้นจำนวน 15 ตัว ซื้อขายกันที่มีมูลค่าเกินกว่า 1,000 ล้านบาท หุ้นเดลต้าติดลบไป 1 บาท 50 สตางค์ ลงมายืนที่ 107 บาท มูลค่าซื้อขาย 1,557 ล้านบาท หุ้น Advance ติดลบ 3 บาท ลงมายืนอยู่ที่ 259 บาท มูลค่าซื้อขาย 1,443 ล้านบาท โดยทางฝั่ง 20 Top Gain มีหุ้น 2 ตัวนะครับที่ปิดราคา ceiling ได้แก่หุ้น TMC ราคาดีดขึ้น 34 สตางค์ขึ้นมายืนที่1บาท44 สตางค์มูลค่าซื้อขาย 19 ล้านบาท หุ้น EP ราคาดีดขึ้น 55 สตางค์ขึ้นมายืนที่2บาท36 สตางค์มูลค่าซื้อขาย 11 ล้านบาท โดยมีหุ้นบ้านปู มีมูลค่าซื้อขายมากที่สุด 3,891 ล้านบาท รองลงมาได้แก่ RCL ราคาปิดบวกขึ้นไป 10% หุ้นดีดขึ้น2บาท50 สตางค์ขึ้นมายืนที่ 26 บาท มูลค่าซื้อขาย 766 ล้านบาท หุ้น MCA ปิดบวกไป 20% ราคาดีดขึ้น 37 สตางค์ขึ้นมายืนที่2บาท18 สตางค์มูลค่าซื้อขาย 111 ล้านบาท หุ้นไซส์เล็กที่น่าสนใจ ได้แก่หุ้น TCC ราคาดีดขึ้นมา 9 สตางค์ขึ้นมายืนที่ 54 สตางค์ซื้อขายกันที่ 18 ล้านบาท และหุ้น CV ปิดบวก 17% ราคาดีดขึ้น 5 สตางค์ขึ้นมายืนราคาที่ 34 สตางค์มูลค่าซื้อขาย 47 ล้านบาท หุ้นอควาปิดบวกไป 11% ราคาดีดขึ้น 4 สตางค์ขึ้นมายืนที่ 40 สตางค์มูลค่าซื้อขาย 21 ล้านบาท หุ้นอควาก็เป็นหุ้นแม่ของหุ้น EP ที่ทำราคา ceiling นะครับ หุ้น ACC ปิดบวก 11% ราคาเพิ่มขึ้นมา 8 สตางค์ยืนราคาอยู่ที่ 77 สตางค์มูลค่าซื้อขาย 19 ล้านบาท หุ้นโซล่าบวก 8% มูลค่าซื้อขาย 11 ล้านบาท เช่นเดียวกับหุ้นไบโอเทคบวก 8% มูลค่าซื้อขาย 32 ล้านบาท ทางฝั่ง 20 Top Gain หุ้นเล็กๆ ยังคงขยับราคาขึ้นเรื่อยๆ ส่วนฝั่ง 20 Top Loss หุ้น KWC ติดลบลงมาอีกแล้ว เมื่อวันศุกร์ติดลบไป 10% มูลค่าซื้อขาย 590,000 บาท หุ้น ACG ไปต่อไม่ไหว ปิดติดลบไป 8% ราคาร่วงลงมา 11 สตางค์ลงมายืนที่1บาท24 สตางค์มูลค่าซื้อขาย 1 ล้านบาทเศษ หุ้น TMI ย่อตัวลงมา ปิดติดลบ 7% ราคาร่วงลงมา 11 สตางค์ลงมายืนที่1บาท38 สตางค์และมีมูลค่าซื้อขายมากที่สุดใน 20 Top Gain ซื้อขายกันที่ 108 ล้านบาท หุ้น RML ไรมอนแลนด์วันก่อนทำราคา ceiling วันศุกร์ปิดติดลบไป 7%ร่วงลงมา 3 สตางค์ลงมายืนที่ 38 สตางค์มูลค่าซื้อขาย 21 ล้านบาท หุ้น NCAP ปิดติดลบ 4% ร่วงลงมา 10 สตางค์ลงมายืนที่2บาท40 สตางค์มูลค่าซื้อขาย 84 ล้านบาท หุ้น INI Group ติดลบลงมาอีก 3% ราคาร่วงลงมา 30 สตางค์ยืนอยู่ที่7บาท75 สตางค์มูลค่าซื้อขาย 13 ล้านบาท หุ้น AKP บริษัทอัคคีปราการยังมีแรงขายทำกำไรไม่หยุดนะครับ ร่วงลงมาอีก 3% ติดลบไป 4 สตางค์ ลงมายืนที่ 1 บาท 6 สตางค์ มูลค่าซื้อขาย 3 ล้านบาท หุ้นโรงพยาบาลวิภาวดี ติดลบ 3% ราคาร่วงลงมา 8 สตางค์ ยืนราคาอยู่ที่ 2 บาท 12 สตางค์ มูลค่าซื้อขาย 38 ล้านบาท หุ้นที่มี volume alert ในเชิงบวก 3 ตัวแรกได้แก่ AMR หุ้น MGC และ NDR รวมทั้งหุ้น TMC ซึ่งทำราคา ceiling ส่วน volume alert ในเชิงลบได้แก่หุ้น TPIPL ติดลบไป 4 สตางค์ ลงมายืนที่ 1 บาท 21 สตางค์ โดยมีปริมาณซื้อขาย 203 ล้านหุ้น หุ้นวิภา ซื้อขายกันที่ 18 ล้านหุ้น หุ้นคูล ติดลบ 3 สตางค์ ลงมายืนที่ 44 สตางค์ ปริมาณซื้อขาย 52 ล้านหุ้น Impact ในเชิงบวก ซึ่งมีมูลค่าซื้อขายมากที่สุด เกินกว่า 1,000 ล้านบาท 4 ตัวนะครับ ได้แก่บ้านปู BDMS CPO และ SCB ส่วน Impact ในเชิงลบที่มีมูลค่าซื้อขายเกินกว่า 1,000 ล้านบาท ได้แก่หุ้น Delta Advance และ AOT ภาพกราฟเซ็ตของวันศุกร์ เปิดตลาดเช้าก็ขึ้นไปทำราคาสูงสุดอยู่ที่ 1,462.35 จุด ในภาคบ่ายมีแรงขายทำให้ราคาร่วงลงมาอยู่ในโซนสีแดง และปิดตลาดที่ราคาต่ำสุด 1,451.69 จุด แต่ก็ยังยืนเหนือกว่าราคาแนวต้าน 1,450 จุด ก็เลยทำให้ดัชนีติดลบไป 3.15 จุด สำหรับในช่วงวันหยุดเราก็จะไปส่องกราฟหุ้นและข้อมูลพื้นฐาน fundamental ของหุ้นรายตัว โดยจะคัดเลือกหุ้นที่น่าสนใจนะครับ หุ้น ไมด้า leasing ก็จะเป็นหุ้นตัวแรกนะครับสำหรับช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นี้ หุ้น ML บริษัท ไมด้า leasing จำกัดมหาชน รถอะไรก็กู้ได้ ไมด้า leasing หุ้น ML ถูกจัดหมวดหมู่อยู่ในกลุ่มธุรกิจการเงิน เงินทุนและหลักทรัพย์ บริษัทให้บริการสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์ โดยเน้นประเภทรถยนต์มือสอง และรุ่นของรถยนต์ที่มีสภาพคล่องสูงในตลาด ทั้งรถยนต์ส่วนบุคคลและรถกระบะ ให้บริการสินเชื่อประเภทเงินทุนหมุนเวียนในวงเล็บ floor plan ให้กับผู้ประกอบการเต็นท์รถยนต์มือสอง ให้บริการหลังการขาย โดยการให้บริการรับต่อทะเบียนรถยนต์ กรมธรรม์ประกันภัย และพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยทางรถยนต์ และบริหารสินทรัพย์ด้อยคุณภาพ หุ้น ML บริษัท ไมด้า leasing จำกัดมหาชน เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา หุ้น ML ทำราคา ceiling ปิดราคาที่ 82 สตางค์ ราคาดีดบวกขึ้นไป 19 สตางค์ ปิดราคาบวกไป 10.16% ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา หุ้นที่ประกอบธุรกิจ leasing ก็ทำราคาดีดตัวยกตัวสูงขึ้น หุ้น ML Leasing ก็เช่นเดียวกัน ในปัจจุบัน ไมด้า Leasing มีทุนจดทะเบียน 665 ล้านบาท มีมูลค่าตามราคาตลาด 873 ล้านบาท บริษัทนำหุ้นเข้าตลาดหลักทรัพย์ เมื่อวันที่ 19 สิงหาคม 2547 เข้ามาด้วยราคา IPO 3 บาท ราคาพา 50 สตางค์ ปัจจุบันที่ตั้งของบริษัทอยู่ในซอยแจ้งวัฒนะ 14 ถนนแจ้งวัฒนะ แขวงทุ่งสองห้อง เขตหลักสี่ กรุงเทพมหานคร ปัจจุบันบริษัทมีผู้ถือหุ้นทั้งหมด 3,870 ราย เป็นข้อมูลอัปเดตเพียงวันที่ 22 มีนาคม 2567 มีผู้ถือหุ้นรายย่อย 3,372 ราย คิดเป็นฟรีโฟลต 43% ผู้ถือหุ้นใหญ่ของหุ้น ML บริษัทไมด้า leasing จำกัดมหาชน ก็คือบริษัทไมด้าแอสเซทจำกัดมหาชน ซึ่งก็เป็นหุ้นอยู่ในตลาดหลักทรัพย์เช่นเดียวกัน ถือหุ้นอยู่ที่ 46.98% ผู้ถือหุ้นใหญ่ลำดับรองลงมา จนถึงลำดับสุดท้ายลำดับที่ 14 ก็เป็นบุคคลธรรมดานะครับ ปัจจุบันหุ้น ML ยังหาค่า PE ไม่ได้ เนื่องจากมีผลประกอบการขาดทุน PBV อยู่ที่ 0.32 เท่า ไมด้า leasing ก็เป็นหุ้นต่ำ book แล้วราคาก็ต่ำมากจริงๆ ปัจจุบันไม่มีการจ่ายปันผลนะครับ ROA อยู่ที่ 1.87% ROE ยังติดลบ 2.35% DE ratio อยู่ที่ 0.80 เท่า EPS ติดลบ 0.03 ค่าเบต้า 1.15 ไมด้า leasing ก็เป็นหุ้นที่ดีนะครับ ตามข้อมูลที่ปรากฏ แต่ว่าในขณะนี้ผลประกอบการยังขาดทุน ราคาหุ้นในปัจจุบันก็มีมูลค่าต่ำกว่ามูลค่าตามบัญชี บริษัทยังมีหนี้ไม่มากเท่าไหร่ ยังไม่ถึง 1 เท่า แต่ว่ากำไรต่อหุ้นยังติดลบ ราคาหุ้นมีความผันผวน มากกว่าเซ็ตไปประมาณ 1 เท่าเศษๆเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา หุ้นทำราคา ceiling ก็น่าจะเป็นสัญญาณที่ธุรกิจจะฟื้นตัว ข้อมูลการจ่ายปันผล ย้อนหลังไป 5 ปี ในช่วงสถานการณ์โควิด ยังมีการจ่ายปันผลนะครับ ในปี 2563 จ่ายปันผลเป็นเงินสดในอัตราหุ้นละ 3 สตางค์ ในปี 2564 ขยับการจ่ายปันผลเพิ่มขึ้นเป็นอัตราหุ้นละ 5 สตางค์ ตั้งแต่ปี 2565 จนถึงปัจจุบัน ผลประกอบการไม่ค่อยดี จนล่าสุดบริษัทมีผลประกอบการขาดทุน ก็เลยต้องงดจ่ายปันผล เดี๋ยวเราไปดูงบการเงินกันนะครับ ว่าหุ้น ML มีผลประกอบการขาดทุนตรงไหนบ้าง จากอินโฟกราฟิกภาพนี้ เราจะพบว่าในปี 2562 บริษัทมีกำไร 98 ล้าน9แสนบาท ในปี 2563 บริษัทมีกำไร 98 ล้าน6แสนบาท กำไรลดลงไป 0.24% ซึ่งก็ถือว่ากำไรลดลงไปไม่มาก ในปี 2564 บริษัทมีกำไร 102 ล้านบาท กำไรเพิ่มขึ้น 4.20% ในปี 2565 บริษัทมีกำไร 104 ล้านบาท กำไรเพิ่มขึ้น 1.75% ส่วนในปี 2566 บริษัทขาดทุน 4 ล้านบาท ซึ่งถือว่าพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ จากบริษัทมีกำไรกลายมาเป็นขาดทุน ส่วนไตรมาสที่ 1 และไตรมาสที่ 2 ของปี 2567 ก็ยังขาดทุนทั้ง 2 ไตรมาส รวม 6 เดือน บริษัทขาดทุนอยู่ที่ 29 ล้านบาท สถานการณ์ของบริษัทยังดูไม่ค่อยดีนะครับ ยังไม่มีสัญญาณที่จะฟื้นตัว ฉะนั้นการที่หุ้น ML ทำราคา ceiling เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ก็ยังไม่แน่นะครับ ว่าจะเป็นสัญญาณของธุรกิจฟื้นตัวหรือเปล่า ราคา ceiling อยู่ที่ 82 สตางค์ ซึ่งราคานี้ยังถูกกว่ามูลค่าจริง 68% มูลค่าของหุ้นที่แท้จริงอยู่ที่1บาท97 สตางค์ ภาพนี้เป็นภาพกราฟ ML ใน Time Frame Quarter หุ้นเข้าตลาดด้วยราคา IPO 3 บาทนะครับ อยู่ระนาบตรงนี้เส้นสีชมพู หุ้นเข้าตลาดแล้วในปี 2547 ลงมาปรับฐานต่ำสุดที่ราคา 30 สตางค์ในปีพ.ศ. 2551 จากนั้น rebound ขึ้นไปทำราคาทะลุราคา IPO 3 บาท ขึ้นไปทำ high สูงสุดอยู่ที่3บาท67 สตางค์ในช่วงต้นปีพ.ศ. 2558 แล้วลงมาปรับฐานต่ำสุดอยู่ที่บริเวณ 40 สตางค์ในช่วงที่ประเทศไทยเกิดสถานการณ์โควิด เมื่อสถานการณ์คลี่คลาย ราคาก็เด้งขึ้นไปถึง1บาท80 สตางค์แล้วก็กลับมาเป็นขาลงจนถึงปัจจุบัน ราคาหุ้นเมื่อวันพฤหัสบดีอยู่ที่ 82 สตางค์ เราย้อนกลับไปดูภาพกราฟของหุ้น ML เมื่อวันที่ 29 มิถุนายน 2566 ราคาหุ้นก็อยู่ในขาลง ลงมาต่ำสุดอยู่ที่ 80 สตางค์ ในช่วงวันที่ 18 ธันวาคม 2566 ราคาหุ้นอยู่ที่ 77 สตางค์ ภาพนี้ก็เป็นภาพกราฟใน Time Frame Month หุ้นยังอยู่ในขาลงนะครับ แท่งเทียนสุดท้ายก็ปิดด้วยแท่งเทียนสีแดง ภาพกราฟใน Time Frame Week 2 week สุดท้าย ราคาร่วงดิ่งลงมาอย่างเห็นได้ชัด ร่วงลงมา 2 สัปดาห์ต่อกัน ส่วนภาพกราฟใน Time Frame Day จะเห็นว่าหุ้นทำราคาหลุด low 78 สตางค์ลงมาต่ำสุดที่ 75 สตางค์แต่ว่าแท่งเทียนสุดท้ายหุ้นดีดขึ้นจาก 75 สตางค์ขึ้นไปปิดราคาที่ 77 สตางค์ภาพนี้เป็นภาพกราฟหุ้น ML ในปัจจุบันนะครับ ในช่วงวันที่ 18 ธันวาคม เราอยู่บริเวณจุดนี้ครับ หุ้นดีดขึ้นจาก 75 สตางค์ขึ้นไปชนแนวต้านที่ 84 สตางค์แล้วทำราคาหลุดโล 78 สตางค์อีกครั้งหนึ่ง หลุดลงมาถึง 72 สตางค์แล้ว rebound กลับขึ้นไป ไม่สามารถทำราคาสูงกว่า high เดิม แล้วกลับมาทำราคาหลุด low ร่วงลงมาถึง 55 สตางค์ในช่วงนี้ก็มีการประกาศงบการเงิน ผลประกอบการประจำปี 2566 ซึ่งบริษัทขาดทุนเยอะจากที่เคยมีกำไรกลายมาเป็นขาดทุน ตามอินโฟกราฟิกภาพนี้แหละครับ จากที่เคยกำไร 104 ล้านบาท พลิกกลับมาเป็นขาดทุน 4 ล้านบาท ราคาหุ้นก็เลยร่วงลงอย่างหนัก แต่ก็มีการ rebound ขึ้นไป แล้วถอยกลับลงมาหลุด low 55 สตางค์ลงมาปรับฐานต่ำสุดที่ 43 สตางค์บริเวณนี้ตรงกับวันที่ 15 สิงหาคม 2567 ในช่วงนี้มีการประกาศงบการเงินไตรมาสที่ 2 ซึ่งบริษัทก็ขาดทุนหนัก จากเดิมขาดทุน 2 ล้าน ในไตรมาสที่ 2 ของปี 2566 ส่วนไตรมาสที่ 2 ของปี 2567 ขาดทุนมากถึง 13 ล้าน ซึ่งในช่วงที่หุ้นร่วงลงมาเนี่ยก็ใกล้เคียงกับในช่วงสถานการณ์โควิดที่ราคาหุ้นตกต่ำลงมา หลังจากนั้นหุ้นก็มีการเด้ง rebound ขึ้นไป ไปยืนอยู่ในบริเวณ 50 สตางค์ในช่วงต้นเดือนกันยายน แล้วค่อยๆเด้งขึ้นทีละนิด จนเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 19 กันยายนที่ผ่านมา ราคาหุ้นเปิดที่ 64 สตางค์ขึ้นพรวดเดียวไปปิด ceiling ที่ 82 สตางค์พุ่งทะลุแนวต้าน 66 และ 70 สตางค์ขึ้นไป โดยมีแนวต้านเดิมอยู่ที่ 84 สตางค์ในวันศุกร์ที่ผ่านมาหุ้นเปิดกระโดดจาก 87 สตางค์พุ่งขึ้นไปสูงสุดที่1บาท4สตางค์แล้วก็มีการเทขายทำกำไรนะครับร่วงลงมาปิดที่ 85 สตางค์แต่ก็ยังยืนราคาอยู่เหนือราคา ceiling 82 สตางค์เมื่อวันพฤหัสบดี ส่วนในสัปดาห์ต่อไปวันจันทร์ก็คงจะมาลุ้นกันว่าหุ้นจะไปต่อหรือจะพักตัวใครสนใจจะเข้าไปตะลุมบอลกับหุ้น ML ไมด้า leasing ก็ทำการบ้านรอไว้เลยนะครับ ดูลักษณะ Market Maker ที่เล่นกับหุ้นปิด ceiling แล้วก็ Day Trade ในวันถัดมา มีหลายตัวไปต่อ มีหลายตัวก็พัก บางตัวก็พักลึก บางตัวก็พักอยู่ในโซนบน ไม่แน่ไม่นอนนะครับ ต้องจับจังหวะให้ดีๆสำหรับการเล่น Day Trade ก็วางแผนกันให้ดี ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จ ขอให้โชคดีในสัปดาห์ต่อไป วันนี้สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ